หนูจะไม่อยู่ไง ทีนี้น่ะมันเหมือนไม่มีลูกค้า หนูก็นับเงินกันนะทีนี้มันมีต้นเปื้อนน้ำด้วย
แต่เจอคนที่อยู่ในกลุ่มจริง
ใช่
ทำคนที่จะเจอมันจะทำเราจะได้เจอที่ไหน
เหมือนเป็นกระดาษถ่ายเอกสารเนี่ยประมาณนี้ หนูส่งไปแล้วพี่
โอเค
โอเคค่ะ แนวนะไม่เพราะว่าเราจับตังค์ทุกวันเราจะรู้ไงลูกค้าเยอะๆเราก็ต้องรีบทอนให้ลูกค้าใช่ไหมเราก็ไม่ทันสังเกต
อืม ครับ
ทีนี้ว่าใครก็ไม่รู้
อืม ครับ แป๊บหนึ่ง ห้า วิครับผม คาดว่ามันทอนไปกี่บาท
หนูต้องว่าประมาณ ประมาณเก้าสิบไหม
โอ้ ซื้อสิบบาท
แต่ราคาไม่ค่อยสูงนะสิบยี่สิบ
ใส่เบิ่งจบให้กูเบิ่งนำแหน่
โอ้ยต่างแท้
บ่แม่นกู
บ่ได้เอาใบอันที่
มันต่างเออไม่บริจาคหรอกมัน
มันเป็นจั่งซี้เลยบ่มันมาซื้อน่ะ
ไม่มันมีไม้เลยแหละหนูยศน้ำไปเบิ่งได้นี่น่ะ ถ้าขายแม่งเพื่อนน้ำมันมาจับเนี่ยเด้อ พอเขาจับปุ๊บน่ะ เนี่ยพอพอเราจับปุ๊บ
พ่อใหญ่หมอบุญจันทร์บ่ ไอ้หมอ หมอนี่บ่
เป็นไร
คนที่ถูกยิง
จริง
เป็นญาติพี่น้องกันบ่
มานำมันนี่เรื่องคดีนี่นำบ่
ใช่
อือ ตั้งใจว่าสิมาหาซื้อแนวกิน มาฮอดนี่เว้าแนวอื่นจักสิกินหยังอยู่
ใช่ อืมเดี๋ยวหนูติดไว้ตรงนี้แหละ
ในตลาด
โชว์โชว์ไหน
อ่า
เรารู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเงินปลอม
มันมันไม่เหมือนกระดาษเหมือนเหมือนเหมือนกระดาษอะค่ะมันนุ่มๆถ้าเป็นแบงค์แบงค์เอ่ยแบงค์ร้อยของเราเนี่ย มันจะโดนสัมผัสมือมันจะรู้สึกได้เออมัน มันเป็นมันๆใช่ไหมคะแต่ตัวนี้มันนุ่มๆเหมือนกระดาษ เอ สี่ เราธรรมดา
มา มา มารู้ตัวตอนไหนครับพี่
รู้ตัวตอนที่แบบลูกค้ามาไอเราขายของเสร็จแล้วมานับเงินว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่ ทีนี้พอดีลูกค้ามาซื้อหอมทีเนี้ยมือมันเปื้อนน้ำ ก็เลยนับไปมันก็เป็นสีแดงติดที่มืออะค่ะ ก็เลยรู้เลยว่าเป็นแบงค์ปลอมแล้วมันมีลักษณะเบา เบาแล้วก็นุ่มอะค่ะ
คาดว่าได้ตังค์ทอนไปกี่บาทครับ
ก็จะทอนไปประมาณสักเก้าสิบมั้งคะซื้อหอมแน่ๆเลย <chuckles>